ดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ ที่ดินสวยผ่อนได้ 3-5 ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงค่ะเปิ้ลมีทั้งที่ดินเงินสดและเงินผ่อนนะคะ วันนี้เปิ้ลพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินวิวเขาค่ะตำบลเขาพระนะคะ จังหวัดนครนายกท่านดูเลยค่ะ วิวเขาล้อมรอบเลยนะคะ ชีวิตจะดีขนาดไหนคะถ้าตื่นเช้ามาแล้วเราได้มารับชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ที่ดินตรงนี้โครงการ Mountain 2ค่ะตำบลเขาพระจังหวัดนครนายก ตรงนี้เรามีทั้งหมด 13 แปลงนะคะ จริงๆ Mountain 2 มี 14 แปลงนะคะ 14 แปลงที่ 14 เปิ้ลพาทุกท่านไปชมแล้วค่ะ 336 ตารางวานะคะ ตรงนี้จะมี 13 แปลงค่ะ เริ่มจาก 81 ตารางวาค่ะ ถึง 112 ตารางวาค่ะ เริ่มที่ตารางวาละ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ เขาติดกับถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีตนี้ค่ะกว้าง 6 เมตรนะคะ มีถนนคอนกรีตขนาดกว้างด้านนู้นด้วยนะคะ และตรงนี้เป็นถนนในโครงการนะคะ หินคลุกอัดแน่นอย่างดีกว้างประมาณ 7 เมตรนะคะ ตรงนี้ โดยโซนตรงนี้ Mountain 2นะคะ 13 แปลงนะคะ 13 แปลงตรงนี้ตารางวาละ 10,000 บาท 800,000 บวกบวกนะคะ 800,000 บวกบวกเน้นนะคะว่าเรามีบริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ฟรีเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่จะซื้อที่ดินของเรานะคะ เราบริการตรงยื่นสินเชื่อธนาคารให้ ที่ดินตรงนี้นะคะเปิ้ลบอกว่าพร้อมมากน้ำพร้อมไฟพร้อม ถนนคอนกรีตดินถมไปเรียบร้อยแล้วล้อมรั้วคอกม้าให้พร้อม ทุกอย่างพร้อมหมดเลยนะคะ perfect มาก ๆ เลยค่ะ อยู่ใกล้วัดเขาพระแค่ 1 กิโลเองค่ะ อยู่ใกล้แยกจปรประมาณ 9 กิโล แยกช้างก็ประมาณ 9 กิโลค่ะ อยู่ใกล้จังหวัดนครนายกประมาณ 10 กิโลนะคะ อยู่ห่างจากฟิวเจอร์พาร์คก็ประมาณ 70 นะคะ ไปมสวนะคะ ก็ประมาณ 20ถึง25 กิโลนะคะ โดยประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าพร้อมมากค่ะ พร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว perfect กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ซื้อปุ๊บสร้างบ้านได้ทันทีค่ะ เพราะดินเราปรับถมอัดแน่นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจที่ดินแบบนี้นะคะ พร้อมซื้อและสามารถใช้ประโยชน์ได้เลย สามารถลงบ้านได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รีบทักเลยนะคะเปิ้ลมีที่ดินแบบนี้โครงการ Mountain 2 Mountain 5 Mountain 8 Mountain 9 สไตล์เดียวแบบนี้หมดเลยนะคะ แต่เพียงแค่อยู่คนละสถานที่เท่านั้นนะคะ ราคาก็ไม่แรงมากเลยนะคะ เพราะทุกอย่างเราทำให้พร้อมหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับที่ดินนะคะ Mountain 2ตำบลเขาพระจังหวัดนครนายกนะคะ รีบทักหาเปิ้ลและเปิ้ลจะบอกอย่างนะคะ ว่าจังหวัดนครนายกมีโครงการสร้างถนนวงแหวนรอบที่3เนาะทางด่วนสายฉลองรัชนครนายกสระบุรีคือวิ่งผ่านหมดเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็สะดวกอยู่แล้วนะคะ อนาคตก็จะยิ่งสะดวกนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะเพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ 0954018698 รบกวนทุกท่านนะคะ กด subscribe นะคะ กดแชร์ กดไลค์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเปิ้ลจะมาอัปเดตคลิปที่ดินให้คลิปต่อไปให้ทุกท่านได้ชมนะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ